โอ้ เออ เราต้องพาไอ้โจรไปหาหมอจะเร็วเออ เออ โอ้นี่ไงหมอ สวัสดีครับ หมออย่างนั้นเหรอ อืม ใส่หัวออกไปจากร่างกูซะ ออกไป อยู่นี่เป็นคุณป้าฟักทองนี่หว่า ออกไปสิเด็ก ได้เวลาแอบไปขโมยยาป้าซะแล้ว เฮ้ยออกไปอยู่นี่ ออกไป ยาป้าเขามีไหน ป้าเขาเห็นแขนหักตายเลยโอ้โห อืมไปดีกว่าเอ็งไม่รอดแน่เด็กเว้น เร็วเข้ามาเร็วพวกมันบุกมาแล้ว กำลังไปอยู่ อุ้ย เย้ โอเคได้ไปปิดประตูแล้ว โอเคเรารอดแล้ว สู้ พวกเอ็งไม่รอดแน่ อุ้ยสงสัยเราต้องหนีแล้วล่ะ ไปเร็วหนี โอเคทรูสอง ร้านขายยาที่แอปพอร์ตนั้นสามารถยิงฐานทัพประตูพังได้แล้ว ไม่ทราบว่าท่านนั้นจะให้รางวัลอะไรกับ ไอชิบหายแล้ว ประกาศเอฟ สู่สอง เรายิงระเบิดไม่โดนค่ะ ตึงดึง ตึงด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 ึง ประกาศสามตอนนี้จุดเอทไร สอนปิดแล้วค่ะ
ช่วงฤดูใบไม้ผลิในช่วงปีสองพันสามนั่นเอง
เร็วเร็วเร็วลงมาเร็วหนึ่งของประเทศแตงโมเออ ลงแล้วลงแล้วเรือไปเลย
ทะเล
ไปเร็ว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 
สาธารณะประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนเรือนะ
โอ้ยนี่นะเก๊เก๊เก๊ อือ อืม อุ้ยไม่ได้แล้วเราต้องอยู่ข้างหน้านี้ นี่แหละไปด้วยเงี้ เจอเรือศัตรูแล้ว พร้อมเล็ง
แบบโดยทำเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือขนาดใหญ่เลยทีเดียวสำหรับเรือลำนี้นะฮะ
เราเจอเรือศัตรูแล้วครับกัปตัน โอ้ยิงเลย
เอ็ม เอส ซี World Visa และนี่นะครับคุณผู้ชมเป็นเรือสำราญที่มีขนาดใหญ่สนใจของเรือสำราญลำนี้นะครับที่ใช้เชื้อเพลิง แอล เอ็น จี ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาและคาดว่าครอบครัวและงานกิจกรรมมากมายรวมไปถึงของเรือลำนี้ซึ่งก็เริ่มออกเดินทางครั้งแรกนะครับในเดือนธันวาคมปี
เออ ไม่นะกัปตันเราตายแล้ว ต้องยิงใส่สวนมัน
สองพันยี่สิบหกและการเดินทางคุณผู้ชมประสบการณ์สุดพิเศษและบรรยากาศสุดแสนจะผ่อนคลายจากเรือยุโรปที่ล่องผ่านทางโปแลนด์เนเธอร์แลนด์โคเปน
เย้ย มันยิงกลับมาแล้วแต่มันยิงไม่โดน
พบกับเรือสำราญ
อ้อ
ที่ใหญ่ที่สุดของโลกในตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมและแน่นอนว่าคุณจะได้รับประสบการณ์สุดได้มาเยือนพื้นที่แห่งนี้รวมไปถึงสวนน้ำที่มีสไลเดอร์น้ำที่สูงที่สุดสำหรับในช่วง
อะไรเนี่ย อีอีอี เฮ้ยทหารข้างหลังอะไปไปปล้นเรือมัน โอเคไป
กับ บี ที เอส Riggers
ปืนน่าสนใจดีนี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอ้อ ยิงทำไม โอ้ขอโทษเหมือนตั้งใจนะ ในเวลาเข้าไปปล้นแล้ว ออกไป ไอ้นี่ อี ไม่ได้พูดคน ว้าเออเออ เออ ตกน้ำไปซะ โอ้ไม่ท่านครับทหารพวกเราจมน้ำตาย
นะฮะและได้ทำการทดสอบครั้งแรกในน่านน้ำเปิดสำหรับการทดลองแล่นในทะเลจริงๆก่อนจะส่งมอบให้เดือนตุลาคม
โอเครักษาแผลเสร็จแล้วไฟ เดินเรือต่อ มา
สองพัน
ปีนเขาเลยเลย
และคอยาว
แอะ
นะครับและความพิเศษของสัตว์ชนิดนี้
อะไรเหรอ
ลวดลายที่บริเวณบั้นท้าย
จี๊บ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 เออ
คล้ายกับพวกม้าลาย
จี๊บจี๊บตายแล้ว
ก็จะมีความสูงประมาณ หนึ่งจุด แมงมุมยักษ์ใต้ทะเล
เงา
ภาพที่คุณกำลังดูอยู่นี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อแต่เป็นคือที่ดู นี่คือ
โย เฮ้ยมันบุกเข้ามาแล้ว อีอ่าดียังไง อีมันยิงฉัน ปืนนี่ไป อี ตานับหน้าจะมีแค่นี้ไม่ได้ มันดูกระจอกไป เออมีแค่นี้จริงด้วย ถึงเวลายิงแล้ว ส่งไป โอเคยิงได้สิบสองนาฬิกา เดี๋ยวฉันหลบให้ หลบตรงเนี้ยแหละ ยิงเลย อย่าอย่าอย่าเพิ่ง เดี๋ยวหลบก่อน โอเคยิงเลย แง เอื้อพุ่ง เฮ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องพุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปช่วยเพื่อน นี่เหรออาวุธของนายมันก็ทำได้แค่นี้ตูม ไม่เป็นไรเพื่อนนายละนายไปเรียกหาหมอนายก็ช่วยเราได้แล้ว โอเค ตายสิ เดินมาสองชั่วโมงแล้วเพิ่ง ตายสิเพื่อนฉันเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลย อย่างน้อยก็ยิงมันได้นะ เอ๊ะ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  ขอบคุณพวกข้าวโพดจริงๆที่ช่วยให้ พัฒนาก ของเรานั้นดีขึ้น อันนี้แหละคือวันตายของมันไอ้พวกคอนนี่ ตอนนี้ก็บินมาได้สักพักแล้วนะรู้สึกไม่มั่นคงสักเท่าไหร่เลย อืม เนี่ยแหละได้เวลา ถึงเวลาบันไซหรือยัง ได้เวลา บันไซ นี่มันในพวกข้างชาติดีกว่า เฮ้ยมันคาฉันด้วย ว้าว ได้เวลาไปส่งข้อมูลแล้วเห็นนะเอาตุ้นนายออกไปไกลๆเดี๋ยวนี้เลย เออสะโพกฉัน ไอ้พวกนั้นมันส่งอะไรออกไปนะ สงสัยมันกำลังจะระเบิดได้ที่นี่ในอีกไม่ช้า เออขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ช่วยฉันไว้ ระบบระเบิดตัวเองกำลังจะเริ่มในอีกไม่ช้า สามสองหนึ่ง กำลังเสริมมาแล้วโว้ หยุดรถก่อนครับพี่ หยุดเรือนี่นะ นั่นมันอะไรกันเนี่ย
โอ้โหร้องแล้วอารมณ์เพลงดีมากอ่ะ
ไม่เห็นจะมีใครสักคนเหมือนที่เขาว่าเลยนี่นะ เฮ้ยไปไปไปกลับกลับกลับ ตัดด้านกลับมาที่สมศรีและจอง
เอ็งไปทำอะไรอยู่ข้างนอกเนี่ย เข้ามาเลยนะ ข้างนอกมันอันตรายมาก แถวเนี่ย เป็นเขตจู่โจมของพวกฟักทอง นะเราต้องหลบซ่อน อีกไม่นานเราก็ต้องอพยพออกจากเขตตรงนี้แล้ว นายยัง ยังบัวทำอะไรอยู่แถวนี้ งั้นฉันเอาเพื่อนมาส่งอ่ะเพื่อน เอ็งดูเพื่อนฉันนอนดิ นายไม่เห็นเรื่องไง ไอ้โจเนี่ยมันยังบาดเจ็บอยู่เลยเลยนะไอ้สมพงษ์ ช่วยไม่ได้ ยังต้องรักษาเขา ด่วน มีเนื้อร้ายที่เป็นอันตรายที่เราต้องผ่าตัด เอ่อ ได้ครับ แล้วแต่เลย
ดูที่ขา เดี๋ยวขาเป็นอัมพาต ตรงนี้ กับ ตรงหัวใจ ตรงนี้ นั่นแหละ งำ เอาทิ้ง เฮ้ย ใช้ไม่ได้ ต่อไปพันแผลแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคพันแผลเสร็จแล้ว ใส่นี่ด้วย กันแขนหัก ได้เวลาแทงแล้วใช้ยาแดง เออ รู้สึกเป็นไงบ้าง รู้สึกถึงชีวิตใหม่ <coughs> อย่าไอสิมันไม่ดีนะ คืออันนี้เสร็จแล้ว จ่ายแล้ว เอ เสร็จแล้ว โอเค แล้วไงต่ออ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เราคงต้องซ่อนตัวอยู่ในนี้แหละ ว่าแต่ฉันไปใส่เดี่ยวกับไอ้ป้าที่อยู่ข้างนอกได้ไหม สมแสงเออสม สมสมสมพงษ์เออสมพงษ์ เออได้สิ เออ กูเสียงไงวะ ได้สิ ระเบิดปูพรม ติด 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 เสียงอะไรนี่ โอ้ เอ้ย มัน มันระเบิดประตูเรามาแล้ว เออเออได้เวลาบุกแล้ว ยกมือขึ้นถ้าไม่อยากตายตอนนี้ ทิ้งอาวุธซะ ให้หมด ฮิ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  เออทิ้งอาวุธ ไอ้ป้าเว้ยเนย มึงว่าใครป้านะ มึงไง เออ เออ อีกไม่โหลดแน่เออ เออที่จะมาเหนียวกับมือ sniper เก่าอย่างนั้นเหรอ หืม หืม กลายเป็นก้อนเนื้อไปป้า อี แต่ตอนนี้เจ็บหน้าสัตว์เลย ต้องการหมอหมอด่วน เฮ้ย ไป เจ็บตรงไหนบ้างเจ็บตรงไหนบ้างเจ็บหน้าครับ มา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 เดี๋ยวเอากระสุนออกให้ นั่ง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 เร็วเร็ว ไอ้ป้ามันตายแล้วเพื่อนเอาไงต่อดี ก็ก็โล่งใจสิเดี๋ยวไปเรียกช่างมาซ่อมประตูให้ เฮ้ยช่างประตูพัง เฮ้ย หมอรักษายังไงเนี่ยกูมองไม่เห็นหาอะไรเลย ต้องซ่อมตรงไหนอีกเนี่ย อี นี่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 แล้วก็ฉีดยาเขียวเว้ยยาแดง อย่าพูดถึงยาเขียวมันไม่ดี เออ ฉีดแค่นี้แหละ ไป ออกไป เออโอเค
ตัดด้านกลับมาที่อีกฟากหนึ่งของประเทศแตงโม
เออ เอ้คอน นายพลเซอร์คอนแมน ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าเรานั้น ทำอะไรพวกฟักทองไม่ได้เลย นะ ท่านช่วยส่งกองกำลังและอาวุธมาให้พวกเราหน่อย ตอนนี้เราทำอะไรมันไม่ได้เลย ขนาดคนยิงยังเป็นคนพิการ ปืนก็มีแค่ปืนเดียว พยาบาลยังทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มียารักษาเลยเลย จะบอกให้มอร์ฟีนตกข้างทาง เร็วหมอรักษาเร็วจะยืนมืออะไรอยู่น่ะ หมอมีวิธี นั่นแหละเยี่ยมมาก เอ้ย กองข้าว ไอ้เวนเอ้ย ตายซะ เอออ่าอ่าโอ้โหโคตรง่ายเลย จี จี Easy เฮ้ไม่อยากจะเชื่อเลยสงครามนี่มันจะจบเร็วขนาดนี้นะ ใช่ไหมหมอ หมอ อ่าครับหมอ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย แก แกไม่รอดอ้า ภารกิจ เอ หนึ่งหนึ่งสองสี่ สำเร็จ ภารกิจบ้าอะไรของแก นี่ภารกิจ เอ หนึ่งหนึ่งสองสาม ของฉันฮะ ฮะ ปืนแมวอะทำได้เสมอ เราเคลียร์หมดแล้ว ได้เวลา ส่งอาวุธของพวกมันกลับฐานทัพของพวกเราแล้ว เฮ้
ตัดด้านมาที่ทางตอนเหนือของประเทศแตงโม
ออกไปซะเฮ้าพวกแกไม่อยากโดนตืบ ฮึจัดการได้หมดแล้ว เอาละกลับฐานทัพกัน และปล้นเสบียงพวกมันซะ เออ จะมีร่างกาย ยกมือขึ้นซะถ้าไม่อยากโดนยิง น้อยแน่จะพวกฟักทองงั้นเหรอ คิดว่าปืนกากาของเกจะทำอะไรลูกซอง ลูกซอง สาม สามสิบปีของฉันได้ล่ะ เออ เออ มีทหารมืออาชีพอยู่ สองคน เอ้ยแต่ลุงมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ มาฆ่าพวกแกไง เออ ล้อเล่นเปล่าเออ นี่ยิงโชว์ดูเลย เห็นไหมเห็นไหม เออแตกหนึ่งเฮ้ยลุงมา ลุงมาแบบนี้ เอายิงโดนเพื่อนเฉยเลย กระจอกนะ กระจอกนะลุง ยิงโดนปืนแบบนี้ มันจะเข้าเหรอหืม กำลังเสริมมาแล้วอ้าวลุงฆ่าเพื่อนผมอย่างนั้นเหรอ หืม ก็ลุงมันเก่งไงล่ะ ลุงไม่รอดแน่ เออ บังอาจมายิงท้องลุงอย่างนั้นเหรอ เอออ่า ลุงทำเครื่องตกแต่งของผมหล่นนะ เออ ขาลุง อี เด็กดี ตายซะ อ่า เออ เจ็บแหละ ไปพักสักรักษาตัวดีกว่า สมศรีและจองนั้นจะสามารถรอดไปจากเหตุการณ์นี้ได้หรือไม่ โปรดติดตามชมตอนต่อไป